กัน แต่นี่ดื้อไม่รู้รุ่นน้อยเดี๋ยวก็ ยาวเกือบเลือดื้อไอ้นี่พันกะกะเทศ ดื้อก็ นี่เปียกอย่าไปพูดเรื่องอื่นเป็นผู้ชายได้จริงเหรอเป๊คะ จะเป็นผู้ชายเราก็มีลูกกันได้นะสิแล้วมนุษย์ก่อนที่เขาจะแต่งงานก็ทำกันยังไงอ่ะ ก็จีบกันจีบเหรอ ไหนเปียกจีบดิฉันจะรักคุณนะเราจะได้มีลูกด้วยกันนะเอาเหรออ้าวกินหนีนี่ไม่ปากอ้ออยู่นะ แต่เดี๋ยวกูจีบเอาเสียเหรอเอานะ จีบนั่นแปลว่าอะไรอ่ะก็ความรักกับขอดีจ้า มาเจอแม่แสงตะวัน โอ้ แม่นางขวัญ อ่อน หนาวนี้อยากชวนน้องนอน หากแม้นบางอ่อนเห็นใจ อายุไปแล้วจ้า บอกหน่อยสิจ้าได้ไหม หน้าตาเหมือนแตงรมใบน้องยังไม่มีแฟน พรุ่งนี้ตอนเช้าก้าวดงดอกไม้ตายรูปรวมกันกับเนื้อแน่นไปนะไปนะแฟนที่แม่โจ้โอ้โอ้โอ้ขอควงสักวัน นักศึกษาเขาจัดรายการโอ้ยเป็นผลงานที่ลือลั่นไปเที่ยวด้วยกันนะ ตะวันจ้า เสร็จแล้วเราไป ไหว้ ศาลเจ้าแม่โจ้ขึ้นชื่อลือชา กราบอนุสาวรีย์ประชวนผู้ที่ตั้งแม่โจ้มาโอ้น้องอยาเชื่อเถอะนะพี่มั่นใจ พี่เลิศน้ำใจ วินัยดีเชิดชูประเพณีสามัคคีอาวุโส วันนี้สมัครรักเจ้าโอ้แม่สาวผมผูกโบแม่สาวคนโก คนงาม แต่งานนั้นหรือคงไม่ยากพี่เพียงออกปากให้มาขอ เรื่องนี้น้องไม่ต้องรอนาน คุณมนตรีวงศ์เกษมเอ้ยปรีเปรมเรารักกันนั้น สำคัญท่านก็มา เป็นนายก สมาคมชาวปากใต้แล้วนะ ภาคเหนือใครๆก็รู้ดีสนับสนุนเห็นใจพี่เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เป็นถึงอดีตสจจะให้มาขอลูกมาราแน่นอนนักหนาขวัญใจ จับเนียบก่อบึดเตงัด กองทัพงูเห่ากองทัพงูเห่าที่เขาว่าแน่แต่พี่ยังแน่ยิ่งกว่าน้องจ้าน้องจ้าน้องจ้าใครๆก็ว่าพี่รูปหล่อไม่เชื่อไปถามคุณจะลอดสีนา แต่งงานกันแน่ไม่มีปัญหาขอเพียงน้องอย่าจงเข้าใจเสร็จแล้วพี่จะพาคนดีพรุ่งนี้ไปดอยสุเทพไปไหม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 ไปยังไงรถเราไม่มีค่อยขอรถวิทยาลัยสถาบันเขามีน้ำใจรองอธิการนายขั้นไหนก็ได้บริการทั้งวันนั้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 น แน่นอนแน่นอนรักกันเมื่อยามดึกดึก พี่จะรึกเข้ามาคนนี้ทุกคนรู้กันเนอะพี่บ่าวฉันแล้วก็มาคืนนี้เจ้าอะไรจะทำยังไง เป็นอะไรแล้วอ่ะ เปียกทำไมไม่จีบอ่ะ มึงนั่งปลอบเราช่วยไอ้ตีดิอ้าวไหนบอกว่าจะจีบ เมื่อมันไม่รอที่ ผมจีบแล้วอ๋อมีจีบแล้วเหรอโอ้ยเมืองยักษ์ก็ไม่เอาไอ้อย่างนั้นเมืองยักษ์ก็เอากำลังเป็นเครื่องตัดสินคุณต้องการอยากเอาฉันเป็นคนรักคนเป็นเมียของคุณเหรอนั่นแน่คุณจะทำยังไงก็เข้ามาแต่ต้องผ่านการตบฉันได้นะฉันจะตบหน้าคุณน่ะ ตาป้อมเหรอก็ใช่นะสิถ้าคุณไม่ล้มคุณมีชัยชนะยักษ์ก็ถือว่ากำลังเป็นสิ่งที่เชิดชู คือเมืองยักษ์แต่มันไม่ประเพณีเนี่ยเบียก ก็แข่งว่าเพื่อนกับคนนั้นได้ถ้าพูดแล้วก็เหมือนบ้านเราไม่เอ็นมาเวลามีปีนกันนั้น มันต้องแสดงความเป็นวีระ ความแข็งกล้าของในกลุ่มปลางปางโผงหลงตรงเพลงเล่งทั้งผงกันนางเอกก็กินเปลือกต้มรออยู่ก่อน นั่นแหละไอ้ตัวน้อยหนาเปือนก็ได้ตัวน้อยไม่หนาเปือนก็ลบไปรองอยู่ข้างลูกต่อนั่นนะ มันพัฒนาการเลยอยากมันอยู่ตรงนี้ได้กับกำลังไม่เห็นหรือม่อมผอมนั่นได้กับกา เอากำลังจุงจุดคือกระบองเคยผูโต๊ะพิษมันไม่เกี่ยวพิษตาปรีเดียวสุกเสีย บานั่นนะเอาไหมอ่ะ เอาไหมหรือเอาไม่เอา เอาแร่นะก้าวไปมันตบแร่นะ แต่ว่ามึงวังนะกับกูมันตบบอกว่ากูลืมไป8 ชั่วโมงนะ แล้วถึงมันตบกูตบมึงแหละแล้วถ้าตายมึงทำเพื่อมันไม่เกี่ยวตายกันเนี่ยกูค่อยๆชีวิตรอดนี่เอา แล้วตายเพื่อก็ชีวิตรอดเรา เชียร์อีกอะมันอยู่ที่ของเชียร์ เอา วันนี้อยากมีเมียยอมเสียเวลา บุกบุกบุกเข้าไปกลัวอะไรเอาใจกลับมาเรามาถึงแล้วแม่โจ้ให้มันรู้ใครแพ้ใครหนาบุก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 เข้าไปกลัวอะไรรับกำลังใจจากนักหนักเออดึกดาให้เปียกเป็นผู้ชนะเข้าไปหาลูกยักษ์จากตีบุกเข้าไปนำใจกลับมาบุกเข้าไป บอกแล้วว่าระวังหมัดเย็บนะโนรี คุณเย็บก็เข้าไปบ้างที
อะไรเบาแค่นี้ล้มจะแล้วเหรอ แหมไม่มีกำลังเลย
ว่ายังไงหนึ่ง สองสาม เอาอีก
ลองเลยอีกยก
เริ่มต้นขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไรเลือดไหลออกตาเดี๋ยวใจตกกับกามูเจ็บเข้าในใบหน้าด้วยความรักในลูกยักษ์จึงปรารถนาเอาบุกไปมาก้าวไปหาน้องนางคนดีก้าวไปเลยก้าวไปเลยก้าวไปเลย เป็นไงนะจ๊ะโนรี
เอาไว้แก้มือทีหลังดีกว่า เอาไม่จ้ามันไม่เอาแล้ว เบอร์ความรักแรงมุกแตกแต่ห้องเหรอ โถ่เฮ้ยแค่นี้ก็สู้ไม่ได้
เบอร์ไม่เป็นล่ะเปียก คือการก่อความรักเราต้องแสดงให้มันเข้าใจก่อนแต่แลไปล่วงเก้อะไรเดี๋ยวได้
กะมึงก็ต้องทุกตอบ
โตกตอบแล้วแต่มึงเล่นไม้แมวแมวมึงเรียนแล้วไม้สัตว์เรื่องการเป็นสัตว์นะเล่นไม้เวลาแมวกาบนู่ก็กาบโลกไม่ใช่เหมือนกันหรอก แมวกาบนู่กลมรู้เลยมันกาบด้วยความเกลียดมันให้หลงกินแต่เวลากาบลูกมันกาบเด็กก็ป้าจึงน้อยลูกมันไม่ตาย ลูกอยากตบมึงเงินปะปนแมวกาบนู่แต่ตบกูปะปนแมวกาบลูกต่อเดียวนั้น กูล้างให้มันได้รู้ว่าความรักคืออะไรนี่แต่เดี๋ยวบุกบดีได้ น้องแจ้งวันครับ
ค่ะ
ปีก็เป็นใจได้แล้วนี่
จริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะปูนแก้ว
จริงครับแต่ว่าก่อนที่น้องจะตอบปีใครจะขอปรึกษาว่าน้องรู้แล้วยังว่าความรักคืออะไร
ไม่รู้เลยอีนางเปียกมันพูดตั้งนานไม่รู้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่รู้ที่น้องเข้าใจจะก่อนคำว่ารักหรือผัวเมียเขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิต
หุ้นส่วนชีวิต
ครับ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
คือสมบัติน้องและสมบัติผีในร่างกายเราจะล้อมเข้าไปเป็นสมบัติเดียวกัน
หลอมเข้าไปยังไงอ่ะ
เอาใจน้องมาใส่ใจผีแบบนั้นเนี่ยตั้งแต่อีกินอีนอนอีทำอะไรก็เราเตื้ออ้วนใจต้องดวงนี้ในสมบัติของน้องทั้งร่างกายน้องผีมีจิตหมด ไม่ความถ้าเป็นรถจะบีบลูกกอดจะกอดลูกแท้ก็ได้เป็นแล้ว
ว่าอะไรคุณไม่ได้
ว่าไม่ได้กันนี่ในตัวปีน้องอีตื้อกันโบกิโยกกันเกียก็ได้ไม่แล้วถูกจริง นั้นเหรอครับการนี้พอแต่งงานเสร็จแล้วน้องพี่จะไปสร้างเป็นรีสอร์ทเป็นสวนดอกไม้อันนี้ให้นักศึกษาก็ไปช่วยปลูกดอกไม้เราอยู่กันในทุ่งนาธรรมชาติมันยอมให้ความรักที่สดชื่นดนตรีเราไม่ต้องเอาดนตรีสากล
จะฟังดนตรีอะไรอ่ะ
ดนตรีธรรมชาติ
ดนตรีธรรมชาติเป็นยังไงอ่ะ
หลังคาบ้านเรามุงด้วยสังกะสี พอเดือนพฤษภาคมฝนเริ่มลงเม็ดทะเลอันดามันหอบเอาความหนาวเย็นมาจากทะเลเสร็จแล้วฝนลงเม็ดบนสังกะสีเม็ดย่อยมันเป็นดนตรีจังหวะหนึ่งว่าปรองตองตองแตงปรองแตงปอง แปรปรองปองปรองตองปองแปง กันนี่น้ำฝนนั้นไหลมาตามร่องสังกะสีพี่จะเอาโคมเอากะละมังเอาปองให้มันไหลลงเป็นจังหวะที่หน้ากว้าง
โอ้ทำได้ยังไงเหรอจ๊ะ
อันว่าจะบิดมันติดแล้วอะนั่น
กูนั่งจอนตายไปลงในเมืองกัน
กูไม่ไปกับเคไปไม่ได้
อ๋อแล้วทำยังไงต่อเหรอจ๊ะพูนแก้ว
กันนี่กันน้ำฝนมันหย่อมไหลมาตามร่องสังกะสีลงไปในโกมในกะละมังปลองตองตองตองแตงไปแรงแตงปองกรอกกิ๊กเล็กกรอกกิ๊กเล็กกรอกจุ๋มจุ๋มจุ๋มแจ๊กเล็กตองกรองตองตองแตง อันนี้ดนตรีธรรมชาติวงจาโดก็มา
วงอะไรอ่ะ
เขียดอึ่งอ่างกบกรอบเม็ด เป็นดนตรีธรรมชาติก็ปังตะลองตองแตงตะลอกตอกตอกแจ๊กออบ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  อ๋อ แวะแวะแวะปังตะลองตะลองตองตองปะละลองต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 องแจ๊กตองตึงแจ๊กตองตึงออบออบแอดแอดแวะอึงอ่าง
โอ้ยสนุกที่สุดเลย
ยศนี้ติดแล้วแหละ คันนี้น้องแจ้งวันกับข้าตรงนี้อุ่นชวนชีวิตเราเริ่ม
เริ่มยังไงเหรอจ๊ะ
กันนี้น้องกับพี่เรานอนเบียดกันเข้ามาน้องกับเบียดเข้าไปก้นกับตอกหน้าเข้าเผอน้องก็ตอดเสื้อตอดผ้าเม็ดพี่ก็ตอดเม็ด
แก้ผ้านอนนั้นเหรอ
ครับ
ไอ้หน้าสัตว์แก้มันทำไมฮะพี่แก้มันทำไม ปอบิดมันดังดีจังนะ
ไอ้รุ่นนี้แล้วก็เรียกว่าก้าว่าตาตบยี่ห้อปากปริ้นนั่นไงจ้ะ มึงต้องตบกูต้องตบเบอร์กันไปนอนแล้ว งอหรือบอกว่าแค่นี้ไม่มีทาง อาจจะมาเป็นผัวของนางได้ บอกว่าแค่นี้ไม่มีทางเป็นผัวของนางได้ งอนั้นคำว่าใจหรือปัว นี่น้องไม่รู้ตัวแบบไหน กานานี่ลูกมัน คอยแม่เลี้ยงอยู่เวียงใจยอจะตั้งใหญ่ลูกมาลาตะนอ เพราะเรื่องข้างหน้ามันยังยาว อายารามันยังยาว ความจริงแสงตะวันนี้เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับท่านเด็กที่ชอบรู้ชอบเห็นในสิ่งที่ไม่เข้าใจ แต่น่าสงสารที่เธอไปถือกำเนิดเกิดในเมืองยักษ์เมืองมาร อเสวนาจะพาลานังการคบคนพาลคนชั่วมาเป็นมิตร อนิจจาแทนที่พ่อจะให้วิชาความรู้ ในสิ่งที่ถูกต้องในสังคมยอมรับ กลับไปยัดเยียดในสิ่งที่เป็นปัญหาต่อสังคม ชีวิตของแสงตะวันจึงอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต ครับเบื้องต้นมันเริ่มมาอย่างนี้ ผลปรากฏมันจะเป็นไปในรูปแบบใดติดตามหาความเข้าใจในนิยายรักทรมานของเราต่อไปครับผม โอกาสนี้กระผมจะขอ นำมิตรรักนักชมมาสู่สำนักวัดห้วยตงครับท่าน เป็นสำนักของท่านอาจารย์ทองจันทร์ อาจารย์ทองจันทร์แห่งสำนักห้วยตง มีสานุศิษย์อยู่สองคน คนหนึ่งนั้นเป็นสุภาพสตรี แต่ร่างกายของเธอนั้นมันแปลกไปจากมนุษย์ผู้อื่น เธอมีชื่อว่าขันแก้ว เรือนร่างของเธอครึ่งหนึ่งนั้นเป็นโครงกระดูก มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปแล้ว นี่คือปมด้อยที่ขันแก้วอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของชีวิต แต่ท่านอาจารย์ไม่เคยบอกเล่าความจริง วันนี้เธอก็เพียรพยายามจะมาถามความเป็นมาในชีวิต ท่านอาจารย์จะกรุณาบอกเล่าถึงประวัติความเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ครับ ติดตามมาสิครับ อนาถปรารถนาพอนาชะตาชีวิต ตอนนี้กรรมลิขิตหนูเคยจ้า อาจารย์เออแต่ปางไหน ชีวิตหนูถือกำเนิดที่พอนี้เกิดมาไม่เหมือนใคร อนาถใจแล้วเรื่องราว พ่อมิเคยเล่าอีกครั้ง ถึงดีดีชั่วชั่ว ตอนนี้ชีวิตมันมัวหมอง ถึงจะดีหรือชั่ว พอนาชีวิตลูกมัวหมอง งอในอาจารย์ลองบอกกล่าว เอ้ย เล่าความหลัง อาจารย์คะ ขอได้โปรดเถอะนะอาจารย์ที่เคารพ กรุณาต่อลูกขันแก้วสักครั้งเถอะ
ไอ้ไรเล่าอะลูกขันแก้ว ทุกๆ วันรุ่งเช้ามึงไม่คิดอีทำไรลูกเออ ขึ้นมาถามไอ้ไรนี่พูดไอ้ไร
ค่ะ ฉันรู้ว่าพูดซ้ำพูดซากน่ะมันเป็นเรื่องน่าเบื่อที่สุด แต่ลูกไม่รู้จะกราบเรียนให้อาจารย์ได้เข้าใจยังไง